สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีเรื่องร้อนๆเกี่ยวกับการเมืองหลายเรื่อง ทั้งเรื่องเหตุการณ์ความไม่สงบในหลายจุดทั่วกรุงเทพทั้งที่สถานีโทรทัศน์ เอ็น บี ที ที่ King Power นะครับแล้วก็มีประเด็นที่ทางพรรคเพื่อไทยทางฝ่ายค้านเอง ก็ยื่นข้อเสนอที่จะเป็นแนวทางปรองดอง ห้า ข้อกับทางพรรครัฐบาล รวมถึงประเด็นล่าสุดวันนี้เองนะครับวันเสาร์ที่เราทำการบันทึกเทปกันทางคุณต่อพงษ์ชัยสารได้เดินทางไปพบกับคุณวิกเตอร์บูธเป็นเหตุการณ์ล่าสุด ประเด็นต่างๆ เหล่านี้ท่านนายกมีอะไรอยากจะพูด เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ไหมมันเยอะมันพันกันไปหมดเลยนะเรื่องตอนนี้
ผมผมที่อยากจะพูดก็คือว่าอย่าคิดมากนะฮะแล้วก็อย่าโยงแต่ละเรื่องเข้าไปเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโต
ครับ ครับ
นะครับปัญหาการเมืองจะมีตลอดเวลาเป็นเรื่องปกตินะครับของระบบการเมืองผมแทบจะพูดได้ว่าเกือบทุกประเทศนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะแยกก็คือว่าสิ่งที่มันไม่ควรจะเป็นสิ่งปกติเช่นเหตุการณ์ความรุนแรงอย่างนี้ต้องมาช่วยกันนะครับรัฐบาลเองก็ได้กำชับทางสอชก็พยายามปรับปรุงในเรื่องการเฝ้าระวังในพื้นที่ต่างๆมากยิ่งขึ้น ส่วนการที่พรรคฝ่ายค้านเนี่ยได้แสดงท่าทีว่าอยากที่จะมาแก้ปัญหาในเรื่องนี้นะครับแล้วก็มาร่วมในการที่จะไม่ส่งเสริมสนับสนุนหรือช่วยกันต่อต้านความรุนแรงเนี่ยผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีแน่นอน
ครับ
นะครับผมก็ได้ย้ำว่าจริงๆแล้วพรรคการเมืองทุกพรรคก็มีหน้าที่ร่วมกัน อย่างน้อยในโดยพื้นฐานก็คือว่าเราก็มีหน้าที่ในการปกป้องระบบรัฐสภานะครับซึ่งการปกป้องระบบรัฐสภาเนี่ยนอกเหนือจากการทำงานอย่างเข้มแข็งในสภานะฮะต่างฝ่ายต่างทำหน้าที่กันไปแล้วเนี่ยอะไรก็ตามซึ่งเป็นตัวบั่นทอน ความเชื่อมั่นความศรัทธาในระบบการเมืองเนี่ยก็อยากให้มาช่วยกันทำนะครับผมก็เลยบอกไปว่าถ้าเขาจริงจังในเรื่องนี้นะครับผมก็ยินดีที่จะคุยด้วยนะครับแต่ว่าผมคิดว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าต้องมาช่วยกันทำงานในความหมายที่ว่าจะเป็นรัฐบาลหรือจะเป็นฝ่ายค้านเนี่ยถึงเวลาที่มาช่วยกันทำงานแล้วก็บอกว่าความแตกต่างทางความคิดหรืออะไรต่างๆเนี่ยนำกลับเข้ามาอยู่ในระบบของรัฐสภาเสีย
อืม ครับ
นะครับเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยมีความมั่นใจว่าเสถียรภาพทางการเมืองมีคำว่าเสถียรภาพทางการเมืองไม่ได้แปลว่าเสถียรภาพรัฐบาลนะฮะเสถียรภาพของระบบ และก็ความเชื่อมั่นว่าต่อไปนี้พรรคการเมืองนักการเมืองเนี่ยเป็นตัวแทนความคิดที่จะเอาความแตกต่างหลากหลายเนี่ยมาแก้ปัญหากันในระบบรัฐสภาได้ผมว่าถ้าพรรคฝ่ายค้านสนใจที่จะมาเดินในแนวนี้เนี่ยผมก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับส่วน
ครับ
กรณีของวิกเตอร์บูธนั้นเนี่ยก็อย่างที่ผมได้ย้ำไปนะครับว่าเราอยู่ในช่วงที่มีกระบวนการทางกฎหมาย
ครับ
นะครับขณะนี้ศาลก็ได้นัดในคดีที่สองนะครับที่มีการยื่นขอตัวเนี่ยในวันที่สี่ตุลาคมนั่นก็รอกระบวนการตรงนั้นให้มีความชัดเจนเสียก่อนว่าศาลท่านจะวินิจฉัยอย่างไร